สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรายการ Cutie Kitchen ทุกท่านนะคะ พบกันเป็นประจำแบบนี้นะคะ กับรายการที่จะนำสาระน่ารู้แล้วก็หน้าตาเมนูน่ารักน่ารักมาฝากคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะมิ้นมีเมนูค่ะทำขนมปังเก๋ๆมากๆเลยนะคะ เพราะว่าหลายๆคนนะคะ อาจจะเบื่อค่ะกับการที่ทานขนมปังนะคะขนมปังมาวาง แล้วก็ไส้มาโปะ แล้วก็แปะขนมปังทับแล้วก็ทานแบบนั้นใช่ไหมล่ะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะมิ้นเอาขนมปังนะคะมาม้วนเป็นหน้าตาน่ารักน่ารักค่ะ กับเมนูนี้ค่ะแซนด์วิชแฮมชีสค่ะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบนะคะ ก็สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นไส้อื่นๆได้ค่ะ แต่ว่าทำหน้าตาน่ารักน่ารักได้เหมือนเดิมค่ะ ถ้าเกิดอยากรู้แล้วนะคะ ว่าทำยังไงไปดูส่วนผสมและวิธีการทำกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาเริ่มทำเมนูขนมปังม้วนกันเลยค่ะ มินก็จะเริ่มจากการนะคะ เอาขนมปังค่ะ มาบี้ให้แบนก่อนนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะใส่แฮมใส่ชีสลงไปนะคะ แล้วก็ม้วนตัวขนมปังค่ะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบแบบมีขอบนะคะ ก็ตัดขอบทิ้งไปค่ะ และเดี๋ยวหลังจากที่เราทำส่วนขนมปังม้วนนี้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวมินจะเอาไปตกแต่งเป็นหน้าตาเจ้าเหมียวกันค่ะ และเราก็มาในส่วนของการตกแต่งหน้ากันนะคะ มิ้นจะเริ่มจากการทำลูกกระตาค่ะ แล้วก็หนวดนะคะ โดยการใช้ตัวคัดค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็จะเอาสาหร่ายมาคัดนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ตรงจมูกนะคะ เราก็จะทำให้มันเหมือนจริงนะคะ เราก็จะใช้เป็นสีเหลืองค่ะ สีผสมอาหารแบบนี้นะคะ แล้วก็นำตัวหลอดนะคะ มากดลงบนเศษขนมปังที่เหลือค่ะ แล้วก็จุ่มลงไปด้านเดียวก็พอนะคะ แล้วก็จะติดเป็นจมูกหลังจากนั้นค่ะขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะใช้ตัวบาโลน่านะคะ มาหั่นเป็นรูปโบค่ะ แล้วก็จะติดเป็นโบของเจ้าแมวเหมียวค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เมนูแซนด์วิชแฮมชีสค่ะ